มีน็อกให้เห็นหรือเปล่าต้องลุ้นเลยครับ
คู่นี้ครับเตรียมกระดาษปากกาไว้ครับติ๊กกันเลยครับโดนกันกี่ล้มโดนกันกี่นับครับมาแล้วครับมุสฟา
เอาก่อนเลยครับมุตาฟา
โอ้โห
แม่ไม่รอเลยครับ <laughs> โอ้ย20 วินาทีนี่แกใส่เลยครับ
รูปร่างนี้ได้กันเลยครับแม่ตอนนี้ล้มลงไปครับไม่มีอะไรครับ สูงนี่ไล่เลี่ยกันเลยนะครับ182กับ183เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โอ้โหดูกัดกรามแน่นเลยครับโชคดำรงโอ้โหเหวี่ยงขวาทั้งทิ้งทั้งไหลไม่โดนครับ โอ้โหต้องระวังหมัดสวนของมุตฟาด้วย
แหม่กระรัวเป็นชุดครับแต่ว่าไม่โดนครับหมัดของมุสฟา เข้ามาฟันศอกไม่ถึงครับกอดไว้ก่อนครับมุสฟา แหม่ขวาคล่อมไปครับ โชคดำรงยังกาดสบายๆครับ
ตัวแกใหญ่มากครับโชคดำรงครับเอา
โอ้โห
ต้องระวังครับโดนครับโชคดำรง
แหม ยังยืนได้ครับไม่เป็นไร ดึงศอกกลับครับแม่ยังติดการ์ด จะเอาคืนครับโชคดำรง
โอ้โดนครับโชคดำรงต้องระวังครับโอ้เข้ามวยบุ่มบามครับจะใจร้อนครับ
โอ้ต่อยกันนี่ยังวืดวาดวืดวาดยังโดนไม่เต็มเป้านะครับ
ยังเสียวเลยเหรอ โยกเข้าไป มุสฟาโยกเข้าไป
แค่หาจังหวะนะครับมุสฟา
โอ
โอ้ยโดนซ้ายครั้บเซ
ยโดนครับโชคดำรง
แม่ง้างมาแล้วครับมาจากไกลโอ้บวกกันแล้ว
เอาบวกกันเอามุตฟาก็โดนครับ
แม่ดูเหมือนว่าจะช้าไปเลยครับโชคดำรงครั้บ
โอ ยโดนเข่าโชคดำรง นี่แค่2 นาทีครับ หายใจไม่ทั่วท้องครับ
แห่เนื้อตัวนี้แดงหมดเลยครับมุสฟา
โอ้โชคดำรงเองก็หน้าเขียวปัดเลยครับ โอ
ขวาเต็มร่วงสิครับโอ้โห
้ย จนได้ครับ <laughs> เอาไหวไหมครับ
โอ้มึนไปหมดเลยครับอ้าวมึนแหมนี่ครับมีกระโดดครับเพื่อให้เรียกสติสัมปชัญญะคืนมาครับ
โชคดำรงโอ้ยอีกหมัดหนึ่ง
โอ้ไหวไม่ไหวครับ
อยู่ไหมครับ โอ้โมตฟาเอาโอ้ยโอ้ยสติสัมปชัญญะยังไงครับ
โอ้ขอคล้องเชือกไว้ก่อนครับ
โอ้ขาดูขายังปัดอยู่เลยครับ กอดกอดโอ้โชคดำรงไม่ยอมให้กอดครับ
ร่วงเลยแล้วครับ
โอ้ดีว่ามันเป็นช่วงท้ายปลายยกแล้วครับ เอา นับ2แล้วนะครับ
โอเคไหมโอเคอยู่แล้วครับ
อีก
โอ้ตอนนี้จ้วงขวาอย่างเดียวแล้วครับ
โอ้ย กอดต้องกอดครับมุตฟาครับ
ต้องเอาตัวรอดก่อนเลยครับมุสฟา
เลือกแล้วครับโชคดำรงครับ
โชคดำรงก็ต้องระวังนะครับไปเร่งเยอะนะครับ
โอ้ถ้าไม่เอาเขาไม่ลงแล้วหมดเองนี่จะเหนื่อยเอานะครับโชคดำรงครับ โอ้ยโดนลำตัวครับโชคดำรง
โอ้โหโดนหมัดขวาสวนยังไงครับสวนไปสวนกันมา
ต้องระวังครับโชคดำรงครับ แหม จะหลวมไม่ได้ครับ
แม่เริ่มมีเถียงครับมีศอกมาครับมุสฟาต่อยขวาครับเต็มๆหมัดขวาเอ้าล่วงอีกหนึ่งนับครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโดนไปแล้ว3นับครับ
แม่นี่ถ้าอยู่ยกเดียวกันนี่จบเลยนะครับแน่ดีว่ามันคนละยกครับ
โอ้มองที่มุมครับเอายังไงดี ต้องไปยืนที่มุมกลางครับให้กรรมการนับให้ครบ8เรียกสติสัมปชัญญะคืนมาก่อนครับ
ครับ โชคดำรงครับอีก2นับจบเก็บงานครับ
เอาโดนซ้าย
อ้าว
โอ้เอายังไงครับโมเมนตัมตอนนี้ไหลไปทางมุสฟาหรือเปล่า เอาแหม่โน้มคอมาตีครับเจอศอกครับมุสฟาโดนหมัดขวาอีกหมัดนึงเอาแกว่งแกว่งแกว่ง
โอ้โมตฟาโดนอะไรก็ดูจะแกว่งไปหมดครับ กอดโอ้โห
โอ้ย
โชคดำรงไม่ยอมให้กอดครับ เอาต้องแบบคนนี้ได้กอดแน่ครับ
โอ้มึนไปหมดครับมุสฟาตอนนี้ขวาคล่อมไปครับโชคดำรง ไต่ซ้ายไม่โดน มุสฟาเริ่มแม่ต่อยลำตัวครับตอนนี้เห็นหรือเปล่า เอาต่อยซ้ายเข้าหน้า
โชคดำรงโดนลำตัวมีอาการเหมือนกันครับ
โอ้แต่ก็สู้ครับพยายามสวนด้วยหมัดขวานะครับโชคดำรงครับ
โอ้ดูแกจ้องลำตัวครับโมตฟา
อ้าวยังไงครับยังไงครับแม่ตอนนี้ฝ่ายที่ก่อนเริ่มจะเป็นโชคดำรงแล้วครับ
โอ้เป่าปากเหมือนกันครับโชคดำรง
เร่งเยอะครับ ตัดเขาเชือกต่อยลำตัวเอากองไม่กอง
โอ้ ย โอ้โชคดำรงต่อยหน้ามุตฟาต่อยลำตัวครับ เอา
โอ้ขึ้นก้านคอ ต่อยลำตัวลำตัว
โอ้ยโอ้ยนิ่ง
ลำตัว
นิ่งแล้วโชคดำรงนิ่ง
โอ้ซ้ายอย่างเดียวครับซ้ายผ่านตลอดครับหมัดฮุกซ้ายอัดลำตัว
โอ้ย
กองไม่กองไป้แล้ว
โอ ย โอ้ไปเลยหรือเปล่าครับนี่นับแรกของโชคดำรงครับ แต่เป็นนับที่4ของคู่นี้แล้วครับ
โอ้ นอนสบายเลยครับเอ้าโอ้โหใครไปกดปุ่ม
เอ้า
restart ครับ
โอ้ย ยกนี้เท่ากันแล้วครับคนละนับครับ โอ้ยมุตฟาโชคดำรงกอดบ้างครับ
โอ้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 สะเงาะสะแงะเหลือเกินครับตีเข่าครับสวนเข่าสู้ครับยกสุดท้าย แม่ถ้ามีกันอีกสัก
โอ้โหมุตฟาจ้องลำตัว
2-3นับแล้วก็เหมาะเลย
จ้องลำตัวอย่างเดียวเลยครับ
โอ้อาการยังไม่ดีขึ้นครับโชคดำรงครับ ยังสะเงาะสะแงะครับมุสฟาตอนนี้ก็ประกบวงในเลยครับ รู้นะครับว่าลำตัวของโชคดำรงนี้ไม่ดี
โอ้ยลำตัวอีกแล้วศอกลำตัวโชคดำรงยังไงครับ
โอ้โอ้ส่งหน้าบ้านเลยครับส่งหน้าบ้านเลยหรือเป้ล่า
โอ ย
สวนมายังไม่โดนครับมีแข้งซ้ายมา
ครับ มี โอ้โหจุกครับ
โอ้โห ลงไปนั่งกองอยู่แล้วครับนั่งเสร็จนอนอีกแล้ว แตกหรือเปล่าครับ
ไม่แน่ใจครับผมมีเลือดนะครับ
เอ้าโอ้โห
แต่ตาครับโอ้
แม่ชาร์จแบตครั้งที่2ครับ
ก๊อกที่เท่าไหร่แล้วไม่แน่ใจครับโชคดำรง
โอ้เวลาเหลือเฟือครับเว้ลาเหลือเฟือสำหรับมุสฟาอาเตกริติครับ
โอ ย แต่มุตาฟาเองก็จะทะเลอะทะลากสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้โชคดำรงก็พร้อมบวกอยู่แล้วครับ
โอ้โหนี่จะทำลายสถิติหรือเปล่าครับเพชรพยับกับเจ้าวิตอซิวาทำไว้5นับครับนี่เท่ากันแล้วครับ5นับ
ง้างง้างง้าง ไม่โดนไม่โดนทั้งคู่ครับโอ้ย
ฟันไม่โดนโอ้ย โอ้โหแลกกันไปแลกกันมา
โอ้บอกไม่ถูกเลยครับว่าจะออกทางไหนยังเดาจุดจบไม่ได้เลยครับ
หัวทับนอกครับ หวดคืนเหมือนกันครับเอาแข็งใจเตะครับ โชคดำรง แต่เจอเข่าลำตัวนี่เหมือนจะมีปัญหานะครับหายใจไม่ทันเลยครับ
ก็จุกอะครับ เนี่ยครับมุตาฟาแกก็จ้องลำตัวอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห เสียงระฆังอยู่ไหนครับ
แม่ กรรมการก็บอกไม่หนีครับ
แม่บอกยืนผมจะไม่ไหวนะครับโอ้โดนหมัดขวาเลยครับซ้าย
อ้าวบวกจก
กัดฟันบวก
หวดขวาครับอ้าว ศอกกลับครับ อ้าวโหไม่โดนครับ
โอ้ไปไม่ไปครับตอนนี้ขอกอดไว้ก่อนครับรวบเอวไว้ก่อน โอ้ทีมของมุสฟานี่ก็อยากเร่งให้น็อกเลยครับ
โอ้ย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 
โอ้โห โอ้ส่งแขกเลยหรือเปล่าครับส่งแขกหน้าบ้านตัวเองหรือเปล่าครับ
เอายังครับยังครับโชคดำรง โอ้มองโดยรอบครับ เสียงระฆังอยู่ไหนครับ
โอ้ตอนนี้หูอื้อหน้ามือตามัวไปหมดแล้วครับ รวบไว้โอ้มุสฟา
โอ้มุตฟาเอง
หมดครับ
<laughs> ก็หมดเหมือนกันครับ เนี่ยก็น้ำหนักก็เบาลงไปเหมือนกันครับมุตฟาเอาโดนโชคดำรงเอาคืน
เสมอ